คณิตคิดเร็วชุดที่ 8 การบวกเลข 3 จำนวน by ครูปัทถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 2บวก7บวก6เท่ากับ 15 ข้อที่ 2 9บวก3บวก4เท่ากับ 16 ข้อที่ 3 5บวก2บวก6เท่ากับ 13 ข้อที่ 4 8บวก7บวก2เท่ากับ 17 ข้อที่ 5 4บวก8บวก7เท่ากับ 19 ข้อที่ 6 5บวก9บวก6เท่ากับ 20 ข้อที่ 7 4บวก3บวก6เท่ากับ 13 ข้อที่ 8 9บวก1บวก7เท่ากับ 17 ข้อที่ 9 2บวก7บวก4เท่ากับ 13 ข้อที่ 10 5บวก4บวก7เท่ากับ 16 ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรียนกับครูปัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ